ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random นะคะในหัวข้อที่ว่าคนที่เงียบไปนะคะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ แล้วเขาจะ take action ยังไงนะคะ หัวข้อนี้นะคะได้มาจากคอมเมนต์หนึ่งนะคะใน Random ที่แล้วนะคะซิดก็มาทำให้แล้วนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะใช้ ไพ่นะคะที่ชื่อว่า Tarot Familiars นะคะ deck นี้ไม่ค่อยได้ใช้เนาะแต่ว่าซิดได้มานานแล้ว นะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบแมวนะคะ เป็นทาสแมว เพราะฉะนั้นไพ่แมวเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ เยอะนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจาก คำใบ้แล้วก็ในส่วนของ ลัคนาราศีกันก่อนดีกว่านะคะ ขอคำใบ้นะคะ แล้วก็ลัคนาราศีนะคะสำหรับ คนที่มี energy นะคะ ที่สอดคล้องกับคลิปนี้นะคะ ถามว่าคำใบ้ความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร การให้และได้รับนะคะไม่เท่ากันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายๆค่ะ ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะคะ มันจะมีคนหนึ่งคนนะใน energy ความสัมพันธ์เนี้ยที่เป็นคนที่เฝ้ารอนะ รอคอยนะคะ ให้เขา take action ให้เขาทำอะไรใดๆก็แล้วแต่ คือเป็นคนที่แบบหันมาเมื่อไหร่ก็เจอนะคะ อยู่คนหนึ่ง ส่วน energy อีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนแบบนึกอยากจะมาก็มา นึกอยากจะหายก็หาย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมี ความสม่ำเสมออะไรใดๆเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ความคิดเห็นอะไรบางอย่างก็ไม่ค่อยที่จะตรงกัน หรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์นี้มีความขัดแย้งกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้มีความต้องการความสัมพันธ์ที่ตรงกัน หรืออาจจะหมายถึงมีมุมมองอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อะนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเกิดความขัดแย้งขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งพอสมควร นะคะ Energy คิดว่าอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงลึกซึ้งหรือว่าเป็นอะไรที่มัน settle มากนักนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่มันมั่นคงมากนัก เพราะว่าดูแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะซะมากกว่า Energy ของลัคนาราศีนะคะที่เด่นๆเลยก็จะมีในเรื่องของธาตุลม กุมตุลเมถุนนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ เอาล่ะ สำหรับคำใบ้นะคะก็เป็นประมาณนี้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ ได้ชัดเจนนะคะ และเป็นความสัมพันธ์ on off นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีการให้และได้รับที่ไม่เท่ากันนะคะ แต่ตอนนี้เขาเงียบไปแล้วนะ คนคนนี้ที่เขาเงียบไป เขาคิดอะไรอยู่คะ คนคนนี้นะคะที่เขานิ่งเงียบไปเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่คะ ออกมา2ใบ เอาใหม่นะคะ <laughs> ไปเดิม <laughs> Eight of Wands นะคะ นิ่งเงียบไปคิดอะไรอยู่ เอาจริงๆในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้ มีอยู่ในหัวเขามากก็ได้ในตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขาเองอาจจะคิดเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเอง อยู่นะ เป็นเกี่ยวกับตัวเองในอนาคต อยากที่จะทำอะไรไปไหน แบบไหนยังไงนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของแบบอนาคตอะ แพลน เกี่ยวกับในเรื่องอนาคตซะส่วนใหญ่ ถ้าเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ลึกๆเขาก็ดูอยากคุยนะคะ แต่ว่า เขาดูยุ่งอะ คนเนี้ย ดูยุ่ง ดูไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้ที่นิ่งเงียบไปเนี่ย ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่คะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ Chariot นะคะ ออกมาตอกย้ำเกี่ยวกับในเรื่องของการที่ว่าตัวเขาเองเนี่ย เหมือนกับว่าโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำมากกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนนี้เป็นคนที่ ตรรกะเยอะ ดูเหมือนมีเหตุผลกับทุกอย่าง และทุกเรื่อง เรื่องอารมณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนักสำหรับเขา เวลาเขาจะทำอะไรเนี่ย ก็จะดูเป็นคนที่ยึดเอาหลักการแล้วก็เหตุผลมาเป็นส่วนใหญ่ ถ้าคนไม่เข้าใจและอยู่กับเขาจะมีความรู้สึกเบื่อไปเลย เพราะว่าเหมือนแบบคุยในเรื่องของอารมณ์แล้วเขาก็ไม่ค่อยเก็ตนะคะ เขากำลังโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องทำอยู่ในตอนนี้จริงๆ แล้วก็ เหมือนกับว่าบางครั้งบางทีก็มีนึกถึงคุณบ้างนะคะ ในบางครั้งก็อยากรับรู้ อยากรู้ถึงความเป็นไปบ้างว่าตัวคุณเองเป็นยังไงนะในตอนนี้ แบบ ทุกอย่างยังโอเคดีอยู่ไหม หรืออาจจะหมายถึงกังวลว่าตัวคุณเองจะ move on ไปแล้วหรือยังอะไรเงี้ย เขาก็มีความลังเลสงสัย มีความใคร่รู้อยู่ตรงนี้อยู่นะ ถึงเขาจะไม่คุยเขาก็ดูส่องนะคะ แต่ว่า ยังไม่เห็นจะ take action อะไรไหนดูซินิ่งเงียบไปคิดอะไรอยู่ เขาดูอยากที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันประสบความสำเร็จนะ เกี่ยวกับในตัวของเขาเอง คิดว่าอาจจะเป็นในเชิงของ หน้าที่การงานของเขาอะ ในสเต็ปต่อไปอะว่ามันจะต้องจัดการอะไรยังไงแบบไหน ดูโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือว่าเรื่องชีวิตของตัวเอง เป็นพิเศษนะคะ บางคนคนที่คุณมาถามถึงเขาอาจจะมีประเด็นปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือว่าคิดมากเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ เช่นว่าในช่วงนี้อาจจะประสบปัญหาในเรื่องนี้ แล้วก็เลยทำให้เขาไม่มีกระจิตกระใจในการจะไปโฟกัสเรื่องอื่นเลยค่ะ ไม่มีกระจิตกระใจจะไปโฟกัสเรื่องความรักหรือเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงิน เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่การเงินเข้าอยู่ในช่วงแบบย่ำแย่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องโฟกัสในเรื่องของตัวเองก่อน มากกว่าเรื่องอื่นๆนะ บางคนนะคะอาจจะตัวเขาเองเนี่ยอาจจะโดน มันเป็นไปได้หลายแบบเลยนะ Five of Pentacles เนี่ย อาจจะโดนโกงนะคะ หรืออาจจะหมายถึง plan ที่วางไว้ในอดีตอะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด หรือว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง เช่นว่าเขาคาดหวังว่าเขาจะได้งานตรงนั้น เขาจะได้งานตรงนี้ เขาจะได้เงินตรงนั้น เขาจะได้เงินตรงนี้อะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้อย่างที่เขา คิด เขาก็เลยเกิดความเครียดขึ้นมา มีทั้ง4และ5เหรียญ ซึ่งรู้สึกว่าคนคนนี้สถานการณ์ด้านการเงินของเขามันอาจจะอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่ หรือถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องงานที่เขาทำอยู่ในตอนนี้ค่อนข้างเครียดนะคะ แล้วก็หาทางออกได้ค่อนข้างที่จะยาก อ่านมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ รู้สึกว่าคำถามแรกที่เราถามไพ่คือเขาเงียบไปเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น energy เกี่ยวกับตัวเองหมดเลย เกี่ยวกับอนาคตที่อยากจะทำ เกี่ยวกับในสิ่งที่อยากจะแก้ไข เกี่ยวกับในบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการหรือว่าอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเกี่ยวข้องกับตัวเองซะหมดเลย ยังไม่มีเรื่องของความรักขึ้นมาเลยอะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดมากเกินไปก็ได้นะคะ จน energy ความรักไม่ขึ้นมาเลย ถามเจาะไปเลยแล้วกันนะคะ ว่าในช่วงจังหวะเวลาที่เงียบกันไปแบบนี้ ตัวเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณคะ Knight of Wands นะคะ ก็ยังอยากคุยอยู่นะ ลึกๆก็ยังมีความรู้สึกว่ายังอยากคุย อยากที่จะ สื่อสารหรือว่าพบเจอนะ แต่ว่าอะไร ยังมีการส่องอยู่ด้วย ยังมีความรู้สึกว่ายังอยากรู้ถึงความเป็นไปของคุณอยู่ นะคะ ตัวเขาเองก็ยังมองคุณอยู่ในที่ไกลๆ Three of Wands นะคะ มองคุณอยู่ในที่ไกลๆ เขารู้สึกว่า ถ้าเขานะ ไม่โฟกัสเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง หรือว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆอะ เขาจะต้องแย่มากๆแน่ๆเลยหลังจากเนี้ย Justice ถ้าเกิดว่าเขาว่าไม่พร้อม ในเรื่องของการงานการเงิน เขามองว่าเขาก็คงจะดูแลใครไม่ได้ เขาคงจะรักใคร ไม่ได้หรอก เพราะว่าอยู่ในความสัมพันธ์ไปก็รังแต่จะนำปัญหามาให้ อันนี้เขาคิดเองนะคะ เงียบไปนะคะ เขาเงียบไป เขารู้สึกยังไงกับเรา Two of Swords เขาไม่แน่ใจว่าตัวเขาเองเนี่ยจะสามารถในการที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้ได้จริงหรือไม่ ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์มันพัฒนาไปมากกว่านี้นะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเองก็ยังตัดใจจากเราไม่ได้อยู่ดีอะ ถึงแม้ว่าเขารู้สึกว่าในตอนนี้เขาอยากที่จะโฟกัสในส่วนของ หน้าที่หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำอยากทำอะไรเงี้ย แต่เขาก็ไม่สามารถในการที่จะตัดใจจากคุณไปได้เลยจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าตอนจบหรือตอนคุยกันไปล่าสุดเนี่ย มันจะมีความเย็นชาหรือว่าความรุนแรงในเรื่องของคำพูดของเขามากขนาดไหนก็ตาม แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงหรือว่านึกถึงคุณอยู่นะ เราก็ส่องแอบมองอยู่ไกลๆแบบอารมณ์แบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ คนคนนี้ Eight of Swords นะคะ 8 ดาบ อยู่ในจุดที่ไม่แน่ใจว่าควรที่จะต้อง จัดการหรือทำยังไงกันแน่นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของ ความสัมพันธ์ เอาจริงๆตัวเขาเองก็คิดอยู่ นะคะ ว่าควรจะทำยังไงดี ควรจะ ตัดสินใจยังไง ควรจะ take action แบบไหน เรากับเขาควรที่จะ คุยกันไปก่อน เป็น เพื่อนพี่น้องทั่วไป เป็นกัลยาณมิตรทั่วไป ดีไหม หรือ ควรจะเป็นมากกว่านั้นดี ควรจะวางไว้ตรงไหนนะคะ ตัวเขาเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ คิดอยู่ ยังอยู่ในช่วงของการที่คิดแล้วก็รอในส่วนของการตัดสินใจอยู่ แล้วทำไมถึงเงียบไปล่ะ Eight of Swords Nine of Pentacles นะคะ King of Swords Four of Wands เพราะว่าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงไง เขาเลยรู้สึกว่าเขาจะต้องเงียบไปก่อน เขารู้สึกว่าตัวเขาเองไม่สามารถในการที่จะให้สิ่งนั้นกับคุณได้นะคะ ไม่สามารถในการที่จะชัดเจน ไม่สามารถในการที่จะมั่นคง หรือไม่สามารถที่จะ ให้ความมั่นคงอะไรกับคุณได้เลย แล้วคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้กันมาหลายครั้งแล้ว นะคะ มีประเด็นกันในเรื่องของความไม่ชัดเจนกันมาหลายครั้งแล้ว จนท้ายที่สุดตัวเขาเองก็ยอมรับว่าบางทีอาจจะเป็นที่ตัวเขาเองก็ได้ที่เขาไม่พร้อม และถ้าเขาไม่พร้อมและเขายังอยู่ตรงนี้ต่อไป ยังไงเราทั้งคู่ก็คงจะมีปัญหา หรือเราทั้งคู่ก็คงจะต้อง ทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆนั่นแหละ แล้วเขาจะ take action ยังไงคะ Five of Swords นะคะ คนคนนี้จะไม่ take action จนกว่าจะทนไม่ไหวนะ เขาจะปล่อยให้เรื่องราวเนี่ยมันดำเนินไปเรื่อยๆ ให้ความเหงา ให้ความ อ้างว้างกัดกินหัวใจจนทนไม่ไหวนั่นแหละ ถึงจะมีการ take action มา เนี่ย Six of Swords จริงต้องคิดถึงจนทนไม่ไหว ต้องรู้สึกว่าแบบ อยากคุยจนทนไม่ไหวอะถึงจะแบบมีการ take action หรือการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เขาเองก็ไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ง่ายๆหรอกค่ะ เพราะว่าในที่นี้คือ Hierophant ขึ้นมาเนาะ คือความผูกพันระหว่างเรากับเขาที่มีต่อกันอะมันค่อนข้างที่จะมาก ถึงแม้ว่าบางเรื่องเราจะเข้ากันไม่ได้ก็จริง แต่ว่าการจะตัดใจให้ขาดไปเลยสำหรับเขา เขาก็มองว่ายากนะคะ เขาเคยแล้ว พยายามในการที่จะตัดใจจากคุณแล้ว พยายามไม่หวัง ไม่อยากทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่ามันควรพอแค่นี้ เขาคิดหลายครั้ง พยายามตัดใจหลายครั้ง แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีนะคะ ยังคงมีความรู้สึกคิดถึงและผูกพัน มีความรู้สึกคิดถึง มีความรู้สึกผูกพันอยู่ ตัดใจได้ยากนะคะ จบด้วย The Tower แต่สุดท้ายแล้วอะเหมือนกับว่าเขาก็อาจจะต้องเลือกตัวเองอะเนาะ คือสุดท้ายเขาเลือกตัวเอง แต่ว่าคิดว่าสำหรับคนที่เข้ามาดูใน episode เนี้ยอาจจะเคืองแหละ เพราะเขาอะเลือกตัวเอง แต่เขาก็เลือกตัวเองแบบว่าเขาไม่ได้พูดอะไรไง จู่ๆเขาก็แบบนิ่งไปเงียบไป เราเองก็ไม่รู้นะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึก อะไรยังไงกันแน่ คนรอก็รอไปนะคะ รอด้วยความงงๆนะ ใครที่อยากจะตัดใจก็ตัดใจไม่ได้ เพราะว่าความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างค้างคา บางคนไม่เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเราถึงต้องเลิกคุยกันด้วยทั้งๆที่มันก็ไม่เห็นมีเรื่องอะไรร้ายแรงถึงขั้นที่ว่าเราจะต้องหยุดคุยกันไปเลยอะ ใช่ไหม ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้คะ Seven of Wands เป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนจะ ผิดที่ผิดเวลา ถึงแม้ว่าเราจะมีความชอบเขา เขาจะมีความชอบเรา แต่บางปัจจัยของความสัมพันธ์นี้เนี่ย ก็ยังทำให้การสานสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ถือว่ายังยากอยู่ เพราะว่ามีคนไม่พร้อม มีความผูกพันต่อกัน แต่ว่าจะเดินหน้าไปด้วยกันก็รู้สึกลำบาก แต่เป็นเหมือนคนที่ฝังใจอะ เวลาที่เราจะไปเริ่มคุยกับใครใหม่ๆ เราก็ยังจะกลับมานึกถึงกันและกันอยู่ดีนะคะ ขอคำแนะนำให้กับคนที่รออยู่หน่อย คนนี้ คนที่รอนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ เหมือนกับว่า ถ้าไม่สุดเนี่ยจะไม่มาจริงๆ เพราะฉะนั้น การรอของคุณอาจจะ ยาวนานนะคะ มันอาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสงสัย ความลังเลใจอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวเขาเองจะยังส่อง แต่เขาจะไม่มีการ take action อะไรนะคะ เขาดูจะโฟกัสแต่เกี่ยวกับในเรื่องของตัวเองมากกว่า นะ เพราะว่าชีวิตอีกด้านหนึ่งของเขาก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควร เขาไม่ค่อยมีเวลามาคิดเรื่องของคุณมากนักนะคะ อันนี้ต้องพูดตรงๆ เลยทำให้บางครั้งบางทีเนี่ย คนรอเนี่ยจะมีความรู้สึกมากกว่า อีกคนหนึ่งที่เขาเดินไปอีกทางหนึ่งแล้วนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกมากกว่า สำหรับคนที่ต้องการคำอธิบายนะคะ อาจจะต้อง คิดว่าอาจจะยากในการที่คุณจะได้รับคำอธิบาย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนคนนี้นอกจากว่าจะเป็นคนที่ ตรรกะเยอะแล้วเนี่ย เขายังเป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นคนที่แคร์ภาพลักษณ์ของตัวเอง เขาคงจะไม่มาบอกคุณตรงๆหรอกว่าเขามีปัญหาเรื่องอะไรกันแน่ เลยทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคนที่รอเนี่ยอาจจะต้องยอมรับว่าบางครั้งบางทีอาจจะไม่มีคำอธิบาย ถ้าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยากให้ดูการกระทำเป็นหลักนะคะ แล้วจึงตัดสินใจเนาะ เพราะว่าใต้เด็กก็เป็น2ไม้เท้านะคะ มันคงจะต้องแบบตัดสินใจจริงๆอะว่าคุณจะยังไงกันแน่นะคะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตัวคุณเสียใจเพราะคนคนนี้ เพราะฉะนั้นคิดว่าอะไรหลายๆอย่าง สิ่งที่คุณเคยพบผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างน้อยๆก็ไกด์คุณได้หรือบอกคุณได้แล้วว่าการจะไปต่อเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับคุณหรือเปล่า นะคะ คุณน่าจะตอบตัวเองได้แล้ว จากการที่แบบมองดูอดีตสิ่งที่เขาทำมาอดีตที่เขาเคยทำนะบทเรียนที่คุณเคยได้รับจากคนคนนี้คิดว่าคุณจะสามารถตัดสินใจได้แหละว่า คุณจะเลือกรอเขาต่อไปดีหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะซึ่งมีความรู้สึกว่าวันนี้ฝนมันตกใช่ปะแล้วแบบว่าภูมิแพ้มันขึ้นอะเสียงมันจะอู้อี้นิดนึงนะคะ <laughs> แต่ว่าเราก็มาจนถึงสุดทางแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ